อุปสมบทอดีตนักแสดงช่องเจ็ดเรียกว่าห่างหายจากหน้าจอกันไปนานเลย ตั้งแต่มีข่าวฉาว แต่ระหว่างนี้อินสตาแกรมของเจ้าตัวก็ยังอัปเดตความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนๆ อยู่บ่อยๆ กับการเปิดโหมดเป็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง ตระเวนไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ มาฝากแฟนๆ อยู่บ่อยครั้ง สำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อฟิล์มกรรญกฤตล่าสุดวันนี้ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แฟนๆ แห่ร่วมอนุโมทนาบุญกันรัวๆ หลังจากเจ้าตัวเผยภาพขอลาอุปสมบทว่า ข้าพเจ้า นายกรรญกฤต อัครวงศ์ ขอกราบลาอุปสมบท ขอกราบขอขมาขออโหสิกรรม สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลาย ทั้งกายวาจาใจด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ได้โปรดอภัยให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอกราบขอขมา และขออโหสิกรรม โปรดร่วมอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า มาณที่นี้ สาธุครับ พร้อมกันนั้นก็ระบุแคปชั่นบอก กระผมขอกราบลาทุกท่าน ณมาณที่นี้ครับผมเรียกว่าท่ามกลางแฟนๆ ร่วมแห่อนุโมทนาบุญกับหนุ่มฟิล์มกรรญกฤตกันล้นหลามเลยทีเดียว